ราคาของ Bitcoin ในวันนี้เรียกได้ว่าตอนนี้พุ่งทะยานกันเลย แล้วหลังจากนี้โอกาสที่ราคาของ Bitcoin จะวิ่งกันไปที่จุดๆไหน เดี๋ยวเราลองมาดูคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชบอลนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ มีเพื่อนๆของเรานะครับในช่องทาง YouTube ช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้เนี่ยแหละครับ ถามกันเข้ามานะว่าอยากจะให้ผมนะวิเคราะห์ราคาของ Bitcoin ว่าแนวโน้มหลังจากนี้จะวิ่งไปกันที่จุดจุดไหน วันนี้ก็เลยตั้งใจจะมาทำคลิปคลิปนี้เพื่อตอบคำถามตรงนั้นกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปคลิปนี้ครับก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผม
อย่างที่ผมได้เคยสัญญากันเอาไว้นะว่าถ้าช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้นะมีผู้ติดตามถึง หนึ่งหมื่น Subscribe เป็นที่เรียบร้อยเมื่อไหร่นะครับผมจะมอบของรางวัลให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับซึ่งของรางวัลที่ผมตั้งใจจะมอบให้ต้องบอกเลยนะว่าหลายต่อหลายคนคุณอยากจะทำให้ชีวิตของคุณนะมีการเงินที่ดีขึ้นนะคุณอยากจะทำให้การเงินของคุณมันสตรองขึ้นปลดหนี้ได้นะพาตัวเองไปสู่คำว่าอิสรภาพทางการเงิน ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าผมเคยทำโปรแกรมลักษณะที่กำลังพูดถึงอยู่ตรงนี้นะครับให้กับลูกศิษย์ของผมหลายต่อหลายคนมาเยอะแล้วพอสมควรนะแต่เงื่อนไขคือถ้าวันนี้เนี่ยคุณอยากจะปลดหนี้ได้ คุณอยากจะมีการเงินที่แข็งแรงขึ้น คุณอยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน คุณจำเป็นครับที่ต้องเอาคำแนะนำของผมเอาไปลงมือทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆพูดง่ายๆครับห้ามดื้อห้ามเถียงห้ามซนห้ามเหยียบเบรกโดยเด็ดขาดนะครับและผมบอกเลยนะครับมันจะทำให้คุณครับไปถึงผลลัพธ์ได้อย่างแน่นอน เพราะล่าสุดนะครับก็มีคนที่เขาเข้ามาในคลาสลักษณะแบบนี้ของผมนะครับระยะเวลาเพียงแค่สองเดือนเท่านั้นนะครับเขาเกือบจะไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้แล้วด้วย เช่นเดียวกันนะครับบางคนเนี่ยเพิ่งรู้จักกับผมยังไม่ถึงสองปีเลยนะตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเริ่มต้นจากศูนย์ด้วยเช่นเดียวกันการเงินของเขาก็แบบว่าค่อยๆทำให้มันสตรองขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันเนี่ยเกือบสองปีที่ผ่านมานะเป้าหมายของเขาในเรื่องของการมีอิสรภาพทางการเงินเขาสำเร็จไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วและล่าสุดนะมีคนที่เรียกได้ว่าการเงินของเขาเนี่ยติดลบนะเดือนละเฉียดแสนกันก็มีนะแต่เรารู้จักกันเพียงแค่หนึ่งปีก็มีนะเขาสามารถพาตัวเองไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้แล้วด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณอยากได้สิ่งสิ่งนี้อย่างที่บอกครับผมจะให้เป็นของรางวัลสำหรับช่องทาง YouTube ตรงนี้โดยโปรแกรมที่ผมจะพูดถึงตรงนี้นะครับชื่อโปรแกรมคือรอดหรือร่วงรู้กันได้เลยนะครับโดยโปรแกรมนี้ผมบอกเลยนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาฟรีเลยนะครับย้ำนะครับว่าเข้ามาฟรีซึ่งผมจะถือว่าผมจะให้เป็นของรางวัลสำหรับชาวสมาชิกในช่องทาง YouTube ตรงนี้นะครับโดยโปรแกรมที่ผมพูดถึงรอดหรือร่วงที่ว่านี้นะครับผมจะทำให้กับคุณนะครับในช่วงสิ้นเดือนมกราคมนั่นเองแล้วเราจะทำโปรแกรมนี้กันครับหนึ่งเดือนเต็มๆย้ำว่าฟรีนะครับโดยผมจะปิดรับสมัครโปรแกรมนี้นะครับภายในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับใครที่คุณสนใจนะครับสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์แอดที่ผมแปะเอาไว้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่ารอดหรือร่วงนะครับและหลังจากนั้นเดี๋ยวแอดมินจะพาคุณเข้ากลุ่มนะครับโดยสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับคือส่งหลักฐานในการติดตามช่อง YouTube Ball Happiness Investor ตรงนี้ครับให้กับทางแอดมินนะครับแอดมินถึงจะพาคุณเข้ากลุ่มกันต่อไปนะครับผมแต่ผมบอกเลยนะครับถ้าคุณตั้งใจทำแบบที่ไม่ดื้อไม่ซนไม่เหยียบเบรกชีวิตของคุณในด้านการเงินจะดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับก็ไว้เจอกันนะครับผม
และแน่นอนครับด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ของราคา Bitcoin เนี่ยเรียกได้ว่าจากที่เราร่วงลงไปกันที่จุดต่ำสุดคือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะดีดขึ้นมาถึงจุดปัจจุบันล่าสุดที่ผมเห็นสูงสุดวิ่งกันไปถึง สามหมื่นแปดพัน กันเลยทีเดียวนะครับหลายต่อหลายคนคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยจุดตอนนี้จะขายดีหรือเปล่าหรือว่าเราควรจะโฮกันต่อไปหรือว่าจะเข้าซื้อดีหรือเปล่าวันนี้ผมเลยจะมาแชร์และแบ่งปันสิ่งสิ่งนี้นะครับแต่ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Bitcoin เพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนถ้าพร้อมฟังรายละเอียดครับเดี๋ยวเราลองไปลุยกันเลยโอเคตอนนี้ครับผมเปิดกราฟของสกุลเงินดิจิตอลที่มีชื่อว่า Bitcoin กันขึ้นมานะครับด้วยสถานการณ์ปัจจุบันล่าสุดนะครับอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับซึ่งแน่นอนที่สุดครับจุดปัจจุบันที่เรามองเห็นนะผมเคยพูดอย่างชัดเจนนะว่าถ้าราคาของ Bitcoin นะวิ่งทะลวงนะครับโซนประมาณ สองหมื่นแปดพัน จนถึง สามหมื่นสองพัน ไปได้นะแบบยืนเหนือๆไปได้นะคุณจะได้พบจุดถัดไปนะครับที่ Bitcoin จะขึ้นไปทดสอบนั่นคือจุดปัจจุบันในตอนนี้นะครับก็คือโซนปัจจุบันนี้นะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน จนถึงประมาณ สี่หมื่น นั่นเองซึ่งผมต้องพูดแบบตรงไปตรงมานะครับณตอนนี้เนี่ยราคาของ Bitcoin ก็คือมาทดสอบประมาณโซน สามหมื่นเจ็ดพัน ถึง สี่หมื่น ที่เราพูดถึงอยู่นั่นเองนะครับหลายต่อหลายคนเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าจุดตอนนี้เนี่ยมันคือแนวต้านนะครับที่มาทดสอบกันอยู่นะครับซึ่งแน่นอนครับถ้ามันไม่สามารถผ่านแนวต้านตรงนี้ได้มันก็จะร่วงลงมานะครับลงมาที่โซนประมาณ สองหมื่นแปดพัน จนถึง สามหมื่นสองพัน อีกครั้งหนึ่งซึ่งผมบอกเลยนะครับถ้าเกิดการร่วงที่จุดๆนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายก็เป็นไปได้นะครับที่คุณควรจะเข้าซื้อนั่นเองถ้าเกิดร่วงลงมานะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ร่วงลงมาแล้วสามารถยืนทะยานเหนือ สี่หมื่น ไปได้นะครับคุณก็จะเจอจุดทดสอบถัดไปนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน วิ่งไปจนถึงประมาณ สี่หมื่นหกพัน ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าแนวโซนที่ผมตีเอาไว้เนี่ยโอ้โหมีอีกหลายโซนมากๆที่ Bitcoin จะต้องไปทดสอบนะก็ต้องบอกว่ามันเป็นจุดที่แบบเป็นการพิสูจน์ตัวนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Bitcoin จะสามารถกล้าแกร่งและทะยานขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ต้องมาคอยจับตามองกันต่อไปนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับตอนนี้ในส่วนของ time frame week นะครับผมเคยพูดอย่างชัดเจนนะว่าใน time frame week เนี่ยณตำแหน่งของโซนสีแดงตรงนี้นะครับมันคือ pattern ของ bullish divergence นั่นเองนะครับคือมันเกิด bullish divergence เกิดขึ้นเนี่ยนั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าราคาของ Bitcoin ยังไงก็ต้องวิ่งทะยานพุ่งสูงขึ้นไปนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับใช่ครับตอนนี้มันก็วิ่งสูงขึ้นไปอย่างต่อเนื่องผมเลยมองภาพนะว่ามันจำเป็นนะที่จะต้องผ่านโซนอย่างที่บอกให้ได้แต่ตามแนวฟิโบนัชชีของเราเนี่ยจะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าจุดถัดไปเนี่ยที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญเนี่ยจะวิ่งอยู่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ถึง สี่หมื่น สองพัน ซึ่งผมมองภาพนะว่าการจะเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนเนี่ยแน่นอนครับมันต้องสามารถมายืนเหนือตรงนี้ให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับภาพใหญ่ แต่ตอนนี้เนี่ยจุดสำคัญในกราฟ week เราจะมองเห็นนะว่าณตอนนี้นะครับกราฟ week ตรงนี้มันเข้าสู่แดน overbought เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าใครที่แบบดอยจากครั้งที่แล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องตัดสินใจนะว่าคุณจะเทขายออกดีหรือเปล่าเนาะเพื่อรักษาต้นทุนของคุณแล้วรอมันย่อลงมาแล้วค่อยเก็บอีกทีหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องไปพิจารณากันดูเอาเองนะครับผมและในภาพปัจจุบันนะผมเปิดในส่วนของ time frame month ขึ้นมานะใน time frame month เนี่ยคุณจะมองเห็นอย่างชัดเจนนะว่า indicator ข้างล่างเนี่ยคือ อาร์ เอส ไอ เนาะคือพูดง่ายๆหมายความว่าไงภาพใหญ่เนี่ยมันยังบอกว่ามันยังไม่ขึ้นสู่แดน overbought นะครับคุณอาจจะต้องรอให้มันขึ้นสู่แดน overbought แล้วค่อยตัดสินใจนะครับสำหรับคนที่แบบสายโฮเนาะถือยาวๆเนี่ยผมมองภาพว่าตรงนี้คุณแค่รอเป็นการสะสมโฮเอาไว้อาจจะเหมาะสมกับคุณซะมากกว่า และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมาดูนะครับตอนนี้เนี่ยผมเปิด indicator ในส่วนของ Bitcoin Logarithm นะครับสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นนะครับทุกครั้งนะที่มันขึ้นไปชนโซนด้านบน มันจะมีการร่วงลงมาชนโซนด้านล่างเกิดขึ้น จากนั้นก็ดีดตัวขึ้นไปชนโซนด้านบน แล้วก็ร่วงลงมาชนโซนด้านล่างแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับจากโซนด้านล่างขึ้นไปชนโซนด้านบนนะครับ แล้วก็ค่อยร่วงลงมาชนโซนด้านล่าง มีรอบล่าสุดตรงนี้ครับ ไม่ถึงโซนด้านบนสุดนะ แต่ก็ถือว่าอยู่ในโซนด้านบนเนาะ ล่าสุดเนี่ยมันเลยเกิดการร่วงลงมานะครับ คือดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่แค่ชนโซนด้านล่างแต่ทะลุลงมา แต่ถ้าเราเกิดเรามองแนวดีๆ มันก็เหมือนวิ่งอยู่ในโซนด้านล่างนะ คือประมาณแบบช่วงขอบตรงนี้เนาะ ผมเลยมองภาพครับว่าตอนนี้ราคาของ Bitcoin เนี่ยใน time frame มันเนี่ยมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะว่ามันอยู่ในโซนค่อนข้างต่ำด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยจุดปัจจุบันอาจจะไม่ใช่จุดที่จำเป็นต้องขายก็เป็นไปได้สำหรับคนที่ถือยาวจริงๆนะครับและแน่นอนครับเราเคยพูดกันไปนะว่าราคาของ Bitcoin มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปโซนด้านบนสูงๆตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ตรงนี้อาจจะต้องรอหลัง halving หรือว่าสถานการณ์ของ Bitcoin ETF ที่กำลังจะโผล่เข้ามาอีกก็เป็นไปได้นะครับผมมาสรุปคลิปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนครับว่ามุมมองส่วนตัวของผมที่ผมมองเห็นสำหรับตัวราคาของ Bitcoin ต่อจากนี้ไม่ว่าจะเป็นกราฟ Day กราฟ Week หรือว่ากราฟ Month ที่ผมมองเห็นมีโอกาสนะครับว่าจุดปัจจุบันคุณควรจะต้อง take action แบบไหนยังไง คุณก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันไปคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วตัดสินใจด้วยตัวของคุณกันไปนะครับและสำหรับใครนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้และชื่นชอบคลิปคลิปนี้หรือรู้สึกว่าคลิปคลิปนี้มันดีหรือมีประโยชน์ก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอีกสักครั้งนะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและแน่นอนที่สุดครับตอนนี้เนี่ยผมกำลังทำโปรแกรมอย่างที่ได้พูดไปเมื่อตอนต้นเนาะถ้าใครสนใจคุณก็ ทักเข้าไปนะครับพร้อมกับส่งหลักฐานการติดตามช่อง YouTube ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและผมตั้งใจนะครับหลังจากที่หลุด หนึ่งหมื่น Subscribe ตรงนี้ไปผมจะให้ของรางวัลในอนาคตอีกทีนะครับหลังจากที่ช่องช่องนี้นะครับมีผู้ติดตามถึง ห้าหมื่น Subscribe กันนะครับก็จะมีของรางวัลมอบให้กับคุณอย่างแน่นอนก็ไว้รอดูกันละกันนะครับก็อย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับแต่ขอให้คุณจดจำเอาไว้ให้ดีครับว่าเงินจะมีความสำคัญทุกครั้งเมื่อคุณจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับแล้วกรณีที่คุณมีเงินครับมันย่อมทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นทำให้คนในครอบครัวของคุณหรือคนข้างหลังของคุณหรือคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักมีความสุขได้มากขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม